ตอนนี้อยู่จังหวัดสุพรรณพี่น้องเห็นนักเรียน ใส่เสื้อหลากสีเนาะพี่น้องจักก็แฮอีหยังโอ้ยพี่น้องเอ้ยต้องมันหลายแฮงอีหลี เป็นร้อย200คนพุ่นเด้นี่พุ่น หลากสีนะทุกคนหลายสี โอ้ใส่ชุดลากดิน ทูดินไปเลยพี่น้องพุ่นเบิ่งเอา ปัดโธ่ สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องบ่าวทองปากเซ Channel พี่น้องเอ๋ยตอนนี้ก็มาอยู่จังหวัดสุพรรณบุรีพี่น้องอำเภอเดิมบางนางบวชว่าซั่นเด้พี่เนี่ย
โอ้โฮ
โอ้โห พี่น้องนี่อันนี้คือจังหวัดสุพรรณบุรีเด้อทุกคน บรรยากาศยามแลงๆโอ้โห
ถนนหมายเลข340พี่น้องบ่าวบุกับบ่าวท่องจะพากันเดินทางไปที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีเด้บ่าวทอง
ป๊อดโธ่
<laughs> เพิ่นบอกว่าสุพรรณบุรีเด้บ่าวบุเคยฟังเพลงสายัณห์สัญญาเด้พี่น้องเอ้ยนะเพิ่นร้องเพลงนะเพิ่นบอกว่า
สายัณสัญญา แม่น
ดินแดนบ้านป่าแม่นบ่อ้าย
แม่นแม่นแม่น
แม่นบ่นะฮะ
แม่น
อันนี้คือบรรยากาศยามแลงๆในทุกท่านนี่ฮะบ่าวบุกับบ่าวทองคือว่าพากันมาตั้งแต่หนองมะม่วง
แม่น
หนองมะม่วงในหันคาหน่อยเนาะ
แม่นแม่น
หันคาจังหวัดชัยนาทเนี่ย
ชัยนาทแม่น
ตอนนี้จะเดินทางไปที่สุพรรณบุรีพี่น้องเอ๋ยนะเอาเดี๋ยวเราจะไปด้านหน้าอ้ายนี่คือแยก สี่แยกนะฮะสี่แยกเนิมบางนางบวชเนี่ยฮะตรงไปเราจะไป
แม่น
สุพรรณบุรีกันนะพี่น้องเนาะ
สี่แยกเดิม บางนางบวช โอ้ถือว่ายาวเติบอยู่เด้
บ่มีไผบ่ฮู้เด้อ้ายว่า
แม่น
เดิมบางนางบวชนี่บ่มีไผบ่ฮู้เด้
อ่า
นี่คือสุพรรณบุรีพี่น้องเอ๋ยนะเปลี่ยนบรรยากาศอีกจักหน่อยนึงกันแล้วกันมื้อนี้บ่าวบุกับบ่าวทอง พากันมาสัมผัสกับบรรยากาศที่บอกเลยว่าโอ้โหตื่นตาตื่นใจหลายทองเอ้ย
แม่น อันนี้อยู่ต่างจังหวัดอีหลีอลอเด้ออยู่จังหวัดสุพรรณบุรีเด้อทุกคนทุกท่านเด้อ
เป็นจังไดอ้ายสุพรรณกับ เอาต่างจังหวัดกับในเมืองใหญ่กรุงเทพเป็นจังไดอ้าย
แต่ว่าบรรยากาศอยู่ต่างจังหวัดมันดีเด้เขาว่ามันดี
ดีจังได
มันดีเพราะว่ามันมีป่าไม้
โอ
ธรรมชาติแบบ
้
สมบูรณ์เด้
ว่าซั่นบ่อ้าย
แม่นแม่นแม่นมันต่างกันอยู่กรุงเทพอยู่กรุงเทพเมืองใหญ่มีแต่ตึกมีแต่ ไฟแสงสี
อ้าวบ่มักติอ้าย
มันก็มักคนละอย่างคนละแบบ
โอ้ ว่าซั่นบ่
แม่นแม่นแม่นถ้าว่ามักแบบ การสนุกสนานมักความงามความสวยความหรูหราอลังการต้องอยู่กรุงเทพ
โอ
ถ้ามักแบบธรรมชาติแบบ
้
เพื่อสุขภาพต้องมาต่างจังหวัด นะ
ว้าย ตอนนี้คนกรุงเทพเพิ่นก็หนีออกมาอยู่ต่างจังหวัดเบิดแล้วเด้อ้าย
แม่นเพราะว่ามันธรรมชาติมันดีเด้อยู่ต่างจังหวัดมัน แบบว่ามันมีป่าไม้มี มันบ่ค่อยมีมลพิษพอปานใด
ตอนนี้นะข้อยเห็นแต่ฝรั่งต่างชาตินี่เต็มไปเบิดกรุงเทพมหานคร
แม่นเพราะว่า
ไปไสก็พ้อ
เอาเพราะว่าฝรั่งต่างชาติเขามักแบบอยู่ในเมืองมันเจริญเด้รุ่งเรืองมีแต่ตึกใหญ่ไฟสว่าง
โอ
ตึกใหญ่ตึก้สูงเขามักจั่งซั้นเดะฝรั่งต่างชาติ
ว่าซั่นบ่อ้าย
แม่นคนหลายคนเยอะเขามัก
โอ้เอาๆๆ
แต่ว่าคนที่ว่า
จั่งใด
มักแบบ สุขภาพดีๆต้องอยู่ต่างจังหวัดเดะเพราะว่า
บรรยากาศดีๆเนาะอ้ายเนาะ
แม่นบรรยากาศดีๆมันสิมีป่าไม้มีอิหยังหลายๆอย่างผสมผสานมันสิ ฟอกอากาศ
โอ้ว่าซั่นว่าซั่น
แม่นๆๆๆแต่ว่าอยู่สุพรรณนี่ก็โอ้ก็คักเดะคัก
คักบ่อ้าย
แม่นคักธรรมชาติมันยังดีอยู่เขียวงามอุดมสมบูรณ์ แต่ว่าอากาศก็เริ่มเย็นเดะหนาว
หนาวเลยเนาะอ้ายเนาะโอ้โฮเทศบาลตำบลทุ่งคลีนะฮะบ่าวบัวกับบ่าวทองพากันมาพี่น้องเอ๋ยนะฮะ
หนาวแม่น มื้อนี้เราก็มาเวียกมางานคือเก่าพี่น้องเอ๋ย
นี่ ค่ำแล้วเด้อ้ายสิ6โมงแลงแล้วเดะนี่
แม่นเพราะว่าตอนนี้บ่าวโบ้แล้วก็สิพาบ่าวทองไปหาหม้องนอนแล้วบัดนี้
อ้าวเฮ็ดงานเมื่อยแล้วก็ต้องหลับนอนเอาแรงเด้ออ้าย
แม่นหาซื้อข้าวซื้อน้ำและซื้อข้าวซื้อปลาไปหาที่หลับที่นอนมื้ออื่นก็สิลุยงานต่อเด้ทุกคนเด้
อ้าวก็เป็นกำลังแรงเอื้อแรงใจให้บ่าวบัวกับบ่าวทองเด้อพี่น้องเอ๋ยนะอยู่ในเขตพื้นที่ของจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วเนี่ยส่วนว่าเราสิไปเที่ยวหม้องใดไปจุดใดของจังหวัดสุพรรณบุรีบ่มีเวลาไปแล้วพี่น้องเอ๋ยเพราะว่าเฮ็ดงาน
แม่น แม่นเฮ็ดงาน
เดี๋ยวจะออกนอกเส้นทางเด้อ้าย
แม่นๆๆเพราะว่าอันนี้ก็ เป็นเส้นทางที่เราสิมุ่งหน้าอีกไปอีกงานหนึ่ง
ถูกต้องอ้ายถูกต้อง
แม่นเพราะว่าที่เรามานี่ก็มีหลายงานเดะ หลายหม้องหลายจุด เรามาบ่แม่นสิมีแต่จุดเดียวเดะ
เอาจั่งซี้อ้ายเห็นบรรยากาศต่างจังหวัดแบบนี้อ้าย คิดฮอดบ้านอยู่บ่
แม่นคิดฮอดคิดฮอดอยู่
คิดฮอดเฮ็ดจั่งใดซั้นบัดนี้
คิดฮอดก็ได้ที่คิดฮอดแหล้วคันสิกลับก็กลับบ่ได้
เป็นแนวใด
เอ้าคันกลับก็ จักสิกลับแนวใดเนาะเพราะว่าการทำมาหากินเราก็อยู่นี่หั้นนะ
อ๋อ
คันเมือแต่โตก็สิเมือได้อยู่ดอก
ฮ้วย ชีวิตนี้สิบ่เมือบ้านจักเทื่อเลยบ่
ก็เมือแล้วก็มาคืนคือเก่าหั้นล่ะ
เมือแล้วก็มาเนาะอ้ายเนาะ
แม่นๆ
ก็ถือว่าเป็นกำลังแรงเอื้อแรงใจให้กันและกันกันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยทุกท่านครับ
อืมนี่ก็
บรรยากาศยามแลงๆบางทีอ้ายถนนอ้ายเบิ่งแบบใดเนาะคือจั่งแบบต่างจังหวัดอีหลีเนาะ
แม่น แม่นต่างจังหวัดนี่ต่างจังหวัดเด้ต่างจังหวัดอีหลีเดะขนาดต่างจังหวัดนี่ขนาดนี้เดะ
โอ
อยู่กรุง้เทพน่ะโอ้โฮบ่ต้องเว้าถึง
นี่อ้ายนี่อ้ายป้ายบ่อกทางอ้ายป้ายบอกทางสุพรรณบุรีตรงไป
นี สุพรรณบุรีพี่น้องเอ๋ย
เส้นทางนี้สามารถมุ่งหน้าไปกรุงเทพก็ได้เด้อ้าย
มื้อนี้ ได้บ่
ได้
ว้าย
นี่แหละอีกเส้นทางหนึ่งที่อยากจะบอกให้ท่องว่าก่อนหน้าที่เราจะไปชัยนาทเราไปทางถนนหมายเลข32แต่ว่ามีอีกเส้นทางหนึ่งที่จะไปชัยนาทได้ที่เคยบอกอ้ายนี่แหละอ้าย
อา
เส้นทางนี้แหละอ้าย340นี่ไปชัยนาทได้
อ๋อ
โอ้โหยากบักคักเลย
แต่ว่าไปชัยนาทนี่ก็ไปได้ ทุกเส้นทุกสายคือกันเนาะไปทางใดก็ได้
เอ้า ก็มีหลายเส้นทางประเทศไทยเนาะอ้ายนะบ่แม่นสิมีแต่ทางเดียวเด้
เออ แม่น
เอาเดี๋ยวเราไปเบิ่งข้างหน้าอ้าย
ไป
เปิดไฟแล้วอ้ายเปิดไฟแล้ว
ป๊าดโธ่เปิดไฟแล้วเปิดไฟแล
นี่คือถนนต่างจังหวัดของประเทศไทยเด้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ
้ ว แม่น
6 โมงแลงเพิ่นก็เปิดไฟได้ให้แสงสว่างยามกลางคืน
แม่ นๆๆ
โอ้ยนี่แหละพี่น้องเอ๋ยนะ
โอ้ 3 เลนเดะนี่3เลนเดะนี่
เอ้ยคอนกรีตอย่างดีพี่น้องเอ๋ยนะฮะถนนเส้นนี้มุ่งหน้าเข้าไปตัวเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีอยากให้บ่าวทองได้เห็นเห็นบ่แสงสว่างนี่อ้ายนะ
แม่น แม่น
แสงสว่างนี่เนี่ย
ขนาด ตะวันยังบ่ทันได้ลับเลยนี่
เพิ่นฟ้าวเปิดให้อ้าย
แม่นเปิดไฟแล้วโอ
เพิ่นย้าน
้ย
ผู้คนบ่เห็นหุงบ่จึงเปิดเร็วจึงเปิดไวแท้
แม่นก็ยังว่าอยู่ ตะวันยังอยู่เปิดไฟแล้ว
เอ้าบ่เชื่อก็ลองเบิ่งที่อ้ายนั่นน่ะไฟเปิดแฮงบ่ล่ะเนี่ยเปิดแจ้งแสงสว่างบ่ล่ะ
โอ้โฮ อ้าวอีหลีตั่ว แม่น
เอ้าอ้ายแต่ว่าบางหลอดก็บ่ติดเด้
แม่นหรือว่าบางหลอดหรือว่าเขา
ตั้งเวลาบ่
ตั้งเวลามั้ง
โอ้ยสิแม่นสิแม่นนะพี่น้องเอ๋ยนะฮะ เอ้ยตอนนี้เราจะมุ่งหน้าไปสุพรรณบุรีเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยฮะ
โอ๊ย
เป็นภาพบรรยากาศที่บ่าวบุกกับบ่าวทองก็ถือว่ามักหลายมีความสุขหลายกับการเดินทางเนาะพี่น้องเนาะ
ที่ แม่น
ได้เห็นต่างจังหวัดของประเทศไทยได้เห็นเมืองไทยก็คิดฮอดบ้านนะฮะแต่ว่าสิให้ เป็นแบบนี้ก็คือสิคล้ายๆกันเนาะพี่น้องแต่ว่าเรามีความคิดฮอดบ้านเพราะว่าเป็นคนต่างบ้านต่างเมืองนะฮะ
แม่น
มาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเมืองไทยได้เห็นต่างจังหวัดของประเทศไทยก็ส่ำได้ เหมือนจินตนาการถึงบ้านตัวเองเนี่ยท้อง
แม่นๆๆมันก็ลักษณะแบบธรรมชาติจั่งซี้ก็คล้ายๆกัน แต่ว่าเรื่องถนนหนทางน่ะโอ้ยบ่ต้องเว้าถึงดีหลาย
ว้าย
งามแรง
ดีไปหมด
แม่นเอ้าบ่ดีจั่งใดนี่มีแต่คอนกรีตกับลาดยาง
บ่ถนนบ้านเราอ้าย
ฮะ
ถนนบ้านเราดีไปหมด
เออดีไปเบิดแหล้วดีไปเบิด
ดีไปเบิดจนเหลือแต่ถนนบ่ดี
อา แม่น ดีไปเบิด
บ่คือเมืองไทยเนี่ย
แม่น
ถนนดียังอยู่นี่
แม่น
เห็นบ่เนี่ยเห็นบ่นี่โอ
ป๊า
้ย
ดโธ่ อันนี้เป็นไฟแดงแยกไฟแดง เป็นแยกเนาะหม้องนี้เนาะ
ถนนประเทศไทยเด้อ้ายนี่
ป๊าดโธ่สี่แยก
พี่น้องเอ๋ย
อันนี้อยู่ต่างจังหวัดเด้
อันนี้แยกสามชุกพี่น้องแยกสามชุก
อ แยกสามชุก
โอ
แยกสาม้ชุก
สุพรรณบุรี
โอ้
เอาใหม่เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งด้านหน้ากันได้
ไป
จากสี่แยกไฟแดงสามชุกพี่น้องเอ๋ยนะฮะบ่าวบุกกับบ่าวทองกับสิพากันมุ่งหน้าเข้าไปสุพรรณนะฮะสุพรรณบุรี
มุ่งหน้าเข้าไปตัวเมืองบ่เนี่ย
แม่นได้อ้ายเข้าไปตัวเมืองได้อ้าย
อ๋อ สิมุ่งหน้าไปในเมืองไปหาที่หลับที่นอนเด้บัดนี้
ถูกต้องที่สุด
เพราะว่ามันมืดมันค่ำแล้วพี่น้องเอ๋ย
ค่ำแล้วเด้พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ถือว่า 6 โมงกว่าๆแล้วนะฮะอยู่ที่สุพรรณนะฮะอีก33กิโลเมตรฮอดจังหวัดสุพรรณบุรีตัวเมืองใหญ่เด้อ้าย
แม่น อา แม่น
เออ
เพราะว่าหน้าที่เรามื้อนี้ก็มาหลายจุดหลายบ่อนหลายหม้องพู้นแหละ วันสองวันพู้นแหละ2-3 วันพู้นแหละ
สิได้พากันกลับเนาะอ้ายเนาะ
แม่นสิได้กลับ เข้ากรุงเทพ
อ้า
หลายมื้อเดะ
วเอาอ้ายเอ้ย ก็ถือว่าได้เห็นถนนของต่างจังหวัดบ่าวโบเองกับบ่าวทองก็ถือว่า จะถ่ายทอดเรื่องราวให้ท่านผู้ชมไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อ้าย
แม่น
เพราะว่ายังมีอีกหลายๆที่ที่เราจะไปและเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นนำ
แม่น
อ้ายมีหยังอยากฝากบ่ก่อนจากนี้
ก็บ่มีหยังหลายแหละพี่น้องเอ๋ยมีแต่มาถ่ายถนนมารีวิวหนทาง ต่างจังหวัดของเมืองไทยเนาะพี่น้อง ฝากพี่ตอนน้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายคันเว้าไปก็สิยืดสิยาวเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิลาเพียงเท่านี้แหละถ้ามักก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามเนาะ สิ่งที่สำคัญเนาะบ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังแรงใจสิได้ถ่ายคลิปใหม่ๆ อีกไปเรื่อยๆเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิลาลงเพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับไปแล้วไอ้น้องพี่น้องไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย